ครับ สวัสดีครับผมกลับมาอีกครั้งกับเกม Nebulous Fleet Command ครับผม วันนี้เนื้อหาที่เราผมจะมาสอนนะครับ ก็จะเป็นเรื่องของ Sensor Track การจับ Track นะครับผม แล้วก็เรื่องของ Electronic Warfare นะครับผมสงครามเชิงอิเล็กทรอนิกส์ทั้งหมดนะครับผมที่จะมีอยู่ในเกมนี้นะครับผม เริ่มแรกนะครับเหมือนเดิมครับผมเราก็อยู่ในสนามรบที่เป็นว่างเปล่าเหมือนเดิมนะครับผมเรายังไม่รู้ว่ามีข้าศึกยังไงบ้าง ทีนี้ยานของเราเนี่ยครับวันนี้เรามียานคือ Love Spawn นะครับซึ่งเป็นยานแม่ยานหลักเลยนะครับเป็น Heavy Cruiser นะครับ Air Force นะครับผมที่ประกอบด้วยปืนนะครับ450 มม นะครับผมแล้วก็แผงจรวดอีกจำนวนหนึ่งนะครับผม แล้วก็ถัดมาครับ คือยาน Dust นะครับที่วันนี้จะเป็นพระเอกตัวเอกของเรานะครับผมในเรื่องของ Electronic Warfare นะครับผมซึ่งองค์ประกอบส่วนประกอบนะครับก็จะมี Pinard นะครับผม Pinard ตัวนี้ครับผมจะสามารถจับสัญญาณได้ว่า จากระยะไกลนะครับว่ามีคลื่นอิเล็กทรอนิกส์ยังไงบ้างนะครับผมซึ่งผมอยากจะเริ่มต้นในการที่ ให้เขาเอาชิ้นส่วน Pinard เนี่ยหันไปหา ตรงกลางสนามรบก่อนนะครับผมเดี๋ยวผมก็จะทำการสั่งอย่างนี้นะครับ ตัวที่3นะครับยาน Axe นะครับผมจะเป็นยานแผงจรวดและมีอุปกรณ์อันหนึ่งที่ผมอยากจะนำเสนอวันนี้ก็คือเรื่องของตัวฉายเลเซอร์นะครับผม เลเซอร์เพื่อ นำร่องจรวดนะครับผมหรือ Spotlight Illuminator นะครับผมอันนี้ก็จะเป็นส่วนหนึ่งของ Electronic Warfare เหมือนกันนะครับผมที่ผมอยากจะนำมาเสนอ นะเมื่อเริ่มต้นกับกันแล้วนะครับผมก็จะทำการเคลื่อนยานรบนะครับผมนิดนึง โดยที่ Dust Axe เนี่ยครับผมจะทำการหันหัวตามที่ผม แจ้งบอกไปเมื่อกี้นะครับผมก็จะทำการหันหัว เนี่ยครับพอหันหัวเนี่ยครับเราก็เนื่องจากเรามี Pinard นะครับ Pinard อยู่ตรงท้องยานตรงนี้นะครับผมก็จะจับจุดได้ว่าเฮ้ยมีได้รับสัญญาณ ตรงไหนยังไงนะครับผมที่ คาดว่า ทิศทางของคลื่นอิเล็กทรอนิกส์คลื่นสัญญาณไฟฟ้าเนี่ยครับผมมาจากจุดไหนยังไง เราก็สามารถกะ ได้คร่าวๆว่าเอ้ยน่าจะมี ข้าศึกอยู่บริเวณแถวๆนั้นนะครับผมแต่ระยะเรายังไม่รู้ระยะนะครับว่าระยะประมาณเท่าไหร่ยังไงนะครับ ผมเดาว่าก็คงระยะใกล้ๆกับที่ผม ระยะเดียวกับที่ผม อยู่ตอนนี้นะครับจากจุดศูนย์กลางเขาน่าจะอยู่ประมาณ7กิโลมัน7กิโลกว่าๆเหมือนกันนะครับผมอยู่บริเวณแถวๆนี้ นะครับผม พอเรากะระยะอย่างนี้ได้ครับข้อดีของการกะระยะอย่างนี้ได้หมายความว่าไงผมสามารถ นะครับผมตั้ง target reference point นะครับผม อย่างนี้นะครับผม ดูว่าตรงกันไหม target reference point น่าจะต้องขึ้นสูงกว่านี้นิดนึง นะครับ พอตั้ง target reference point เนี่ยครับ ข้อดีคือผมสามารถ กะได้คร่าวๆว่า ข้าศึกตอนนี้อยู่ประมาณแถวๆไหนนะครับผมพอรู้ว่าคร่าวๆว่าข้าศึกอยู่ประมาณแถวๆไหนเนี่ย ผมจะเริ่มสามารถ ยิงจรวดเข้าไปหาได้นะครับผม
Traffic.
ผมกะว่าจะเริ่มยิงจรวดเราจับสัญญาณได้แล้วว่ามี
An enemy spiker.
จรวด เอ้ยแต่ว่ามีนะครับผมนี่
Got you 5 by 5.
มีสัญญาณ ยิงจรวดมานะครับซึ่งประเด็นคือวันนี้จรวดวันนี้นะครับผมเป็นจรวดแบบเฮอริเคนจรวดข้าศึกเนี่ยน่าจะเป็นแบบเฮอริเคนนี่ไงจริงด้วย นะครับเป็นแบบเฮอริเคน พอเป็นแบบเฮอริเคนเนี่ย จรวดเฮอริเคนเนี่ยมีข้อเสียนิดนึงนะครับก็คือการที่ เขาเป็นจรวดแบบ
How can we help today, Commander?
Command Guide ความหมายคือพอเป็น Command Guide เนี่ยคือถ้าเกิดไม่มีการ ส่งข้อมูลจากยาน แม่เนี่ยครับผม ก็จะไม่ หาตำแหน่ง แล้วนำร่องไปหาเป้าหมายไม่เจอนะครับ นี่ครับ แต่ผมโดนยิง โดนยิงไป2ลูกนะครับผมน่าจะหนักอยู่เหมือนกันแล้วก็เนี่ยครับมีความเสียหาย พอควรเลยนะครับผม เอาละผมจะยิงโต้ตอบหน่อยแล้วนะครับผม ใช้ Thunderhead นะครับยิง 16 ลูกหมดเลยครับผม หมดหน้าตักก่อน
Send your traffic.
มี 4 อุปกรณ์เสียหาย 4ถูกทำลายทิ้งแล้วก็6อย่างมี เสียหายอยู่นะครับผมกำลังทีมกำลังจะไปซ่อม ดับไฟอะไรพวกนี้อยู่นะครับผม
Missiles are getting low.
หยุดยิงก่อนนะครับเพราะผมไม่รู้ว่าเขา
Sensors are all over the place.
โอเคเราเห็นแล้ว นะครับผม โอเคตอนนี้เราโดน jamming นะครับผม jamming คือสัญญาณเรดาร์นะครับผมพอโดน jamming สัญญาณเรดาร์เนี่ยทำให้จรวด Thunderhead นะครับผมอาจจะไม่เข้าเป้าแล้วนะครับเพราะ Thunderhead เป็นจรวดแบบ Active Radar นะครับผม พอเป็น Active Radar เนี่ยข้อเสียก็คือ เขาต้องจำเป็นต้องมีอะไรอะ ต้องมีสัญญาณเรดาร์ในการที่เหมือนไปหาเป้าหมายได้อย่างถูกต้องนะครับ แต่ประเด็นคือพอโดนแจมเนี่ยครับ น่าจะไม่ถูก ไม่เข้าเป้าเลย ไม่ค่อยเข้าเป้าเลยสักเท่าไหร่นะครับผม ทีนี้ Dust นะครับผมDust ทำหน้าที่นี้ทำหน้าที่ในการรบกวนสัญญาณเสร็จหมดแล้วนะครับ ทีนี้ผมอยากจะทำการ รบกวนสัญญาณเรดาร์ของเขาบ้างนะครับผม
Fires. Blinding them. Go ahead, Command.
นะครับผม ยานลำเล็กเนี่ยครับ น่าจะ เสียน่าจะโดนยิง missile เนี่ยเราจนพังแล้วนะครับ ผมขอยิงซ้ำก่อนเพื่อความชัวร์
Moving out.
นะครับผม ทีนี้นะครับผมในกรณีที่เราโดนสัญญาณรบกวนอย่างนี้นะครับผมสิ่งที่ เราสามารถแก้เกมได้นะครับ ก็คือมี missile ที่แบบหนึ่งที่เขาเรียก Squall นะครับประเด็นคือผมไม่ได้พกติดตัวมา ในยานตอนนี้นะครับผม โอเค ยานนี้ยอมแพ้แล้วนะครับมีการสละเรือทิ้งแล้วนะครับผมก็จะทำการส่งสัญญาณว่า kill แล้วก็ ceasefire นะครับผมหยุดยิง นะครับผม ทีเนี้ย อีกกรณีหนึ่งนะครับผมที่ผมนี่ เราพกมาด้วยก็คือตัว ยานแอคนี่ครับมีตัว Sensor ที่เขาเรียก Spotlight นะครับผม Spotlight เนี่ย นะครับเราสามารถยิง missile ประเภทหนึ่ง ชื่อที่ชื่อว่า Gale นะครับผม Gale เนี่ยครับผม missile ประเภทเนี่ยก็คือจะเป็น missile ที่อาศัยการ ฉายเลเซอร์นะครับผมสัญญาณเลเซอร์เนี่ยจากยานของเรานะครับผมเหมือนกันครับยาน ซึ่งประเด็นคือ Gale ไม่จำเป็นต้อง สัญญาณเนี้ยไม่จำเป็นต้องมาจากยานที่เรายิง missile นะครับมา จากยานอื่นก็ได้ อย่างเช่น Axe ตอนนี้ครับผมมี ตัว Spotlight ตัวนี้นะครับผมคลิกขวามาเป็นตัวนี้ Spotlight นะครับผมสามารถสั่งยิง missile Gale นะครับผมจำนวนหนึ่ง ผมตีว่าสัก 8 ก่อนละกันนะครับผมและให้ยาน Axe นะครับผมทำการยิง ตัว Spotlight นะครับผมเพื่อเป็นการนำร่องให้นะครับว่า โอเค missile Gale เป้าหมายของคุณคือตัวนี้นะครับผมนี่ ครับนี่ก็เป็นการหลีกเลี่ยงการถูกรบกวนสัญญาณก็ได้นะครับ เพราะว่าถ้าเรายังถูกรบกวนสัญญาณอยู่เนี่ย missile Gale ยังไงก็ยังเข้าเป้าได้นะครับผม อ้าว
They locked onto us. Yes, Commander. Send your traffic.
Go ahead, Command.
โอเคเราคราวนี้เรารบกวนสัญญาณแล้วครับผม
How can we help today, Commander? Got you 5 by 5.
ดัสทำการ jam communication นะครับผมเพื่อ
Scopes out.
ทำการรบกวน
Rounds incoming.
จรวด
Ready, Commander.
เฮอริเคนนี้นะครับผม
Moving out. Compulsory.
เข้าเป้าเข้าเป้าอุ้ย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 เข้าเป้าหลายอันอยู่นะครับผมหนักหน่วงมาก เราทำยิงโต้ตอบกลับนะครับผมใช้คราวนี้เนื่องจาก jamming เขาน่าจะใช้ jamming ไปเสร็จแล้วนะครับผมผมก็จะยิง
Launch!
ซาโวชุดใหญ่เลยนะครับผม
On to us. They're shooting at us.
ในขณะที่ยิงจรวด Thunderhead นี้ครับผมสามารถสั่งนะครับผม
Commencing electronic fires.
jamming สัญญาณเรดาร์เข้าไปเสริมได้ด้วย นี่จะช่วยทำให้เวลา ข้าศึกเนี่ยครับไม่สามารถจับสัญญาณ เรดาร์ของจรวดได้ง่ายขึ้นนะครับผมทีเนี้ยกว่าเขาจะจับสัญญาณจรวดได้เนี่ยก็คือต้องเป็นระยะใกล้ๆแล้วนะครับผมซึ่งทำให้ จรวดของเราเนี่ยเราสามารถเข้าถึงเข้าเป้าได้ง่ายขึ้นด้วยนะครับผมแต่ประเด็นคือเนี่ยเราถูกยิงสกัดค่อนข้างเยอะอยู่
Send your traffic.
นะครับผม
Yes, Commander.
ผมว่าต้องช่วยสนับสนุนละนะครับ อีกลำหนึ่งนี่คงต้องมาสนับสนุนหน่อยละ
Your orders. Firing a missile.
เฮอริเคนช่วยยิงสนับสนุน
Got you 5 by
ดัสทำการ
We're on
แจม
buzzers on. Ready.
แล้วก็ ยิงปืนใหญ่
Take it. Low missile count, Commander. Yes, Commander.
ยานแอคตอนนี้จำเป็นต้อง ใช้เกลเนาะสปอตไลท์ เอาสปอตไลท์ค้างอยู่เหรอ
How can we help today, Commander? We have you loud and clear. Standing by, Commander.
โอเคยานเราค่อนข้างเสียหายเยอะนิดนึงนะครับผมกำลังดูอยู่ว่าเราต้องซ่อมอะไรเป็นหลักก่อนไหมนะครับผมเพราะ ดูจากรูปและรูปการแล้วมีชิ้นส่วนที่เราต้องสั่งซ่อมเป็นพิเศษนะครับผม ก็คือตัวห้องพักลูกเรือนะครับกับ ไม่อีกอันนึงก็คืออันนี้นะครับผม เรามีสัญญาณบอกแล้วนะครับว่า ยานลำนี้นะครับผมสละเรือแล้วนะครับมีการสละเรือแล้ว นะครับผมเรา ceasefire หยุดยิงนะครับผมแล้วก็ส่งสัญญาณว่า Q นะครับ
Yes, Commander. How can we help today, Commander?
แท็กติกเดิมนะครับผมจะทำการ
Blinding them.
ปิดหูปิดตาเขาก่อนนะครับ
Roger that, Commander.
ให้เขาจับสัญญาณเราไม่ค่อยได้นะครับผม แล้วตามด้วย
What are our orders?
เตรียมยิงจรวดนะครับ ผมจะเอาทันอุ้ย
Our sensors have been jammed.
โอ้ Sensor เราพังละ Sensor เราโดนแจมเพราะว่าอันนี้ระเบิดจากเตาปฏิกรณ์นะครับผม โอ้ระเบิดซะ ผิดคาดนะครับเราไม่ทันได้คิดว่าจะระเบิดระยะอย่างนี้นะครับผมโอเค
We're running blind, getting a lock.
ล็อกเป้าหมาย ยิงปืนใหญ่ นะครับดัสทำการลบส่วนสัญญาณนะครับ
Buzzers activated.
ยังไม่ส่งคลื่นสัญญาณออกไป เรียบร้อยแล้วเราต้องทำการยิงจรวดที่เหลือนะครับผม
Firing a missile.
แอคทำการยิงสปอตไลท์แล้วก็ยิงเกลใส่นะครับ
We're running out of missiles. On the way.
เรายิงสเกลที่เหลือด้วย
Missile out. Movement vector plotted.
เนี่ยครับโอ้โหยานเขานะเมื่อกี้นะโดนเผาโดน ระเบิดจากเตาปฏิกรณ์เผาไหม้นะครับจนยานสภาพตอนนี้ก็ค่อนข้างเละพอควรเลย นะครับเรายิงซ้ำเพื่อให้ชัวร์ว่าเขายอมแพ้ในที่สุดนะครับผม คราวนี้เขาก็ยอมแพ้แล้วครับน่าจะ หมดฤทธิ์ หมดฤทธิ์ส่งแล้วเรียบร้อย ceasefire แล้วกันนะครับผม แล้วก็ Signal Q เรียบร้อยครับผมศึกนี้นะครับ ก็หวังว่า เรื่องความรู้วันนี้นะครับผมก็ช่วยเพื่อนๆเข้าใจเกม Nebulous Fleet Command มากขึ้นนะครับในเรื่องของเซนเซอร์การรบกวนสัญญาณ jamming นะครับผมการ ใช้ electronic warfare นะครับผมใช้อุปกรณ์พินาในการหาคลื่นสัญญาณไฟฟ้านะครับเพื่อหาตำแหน่งยานข้าศึกคร่าวๆอะไรอย่างนี้การใช้ jamming รบกวนสัญญาณทั้งสัญญาณเรดาร์สัญญาณสื่อการสื่อสารของจเพื่อให้จรวด ใช้งานไม่ได้ซึ่งประเด็นคือมันไม่ค่อยมีประสิทธิภาพที่สักเท่าไหร่ที่ผมใช้อยู่ <laughs> นะครับผมน่าจะใช้ไม่ได้ถูกจังหวะสักเท่าที่ควรนะครับผม แล้วก็ การใช้ตัวสปอตไลท์นะครับผม ตัวส่งสัญญาณเลเซอร์นะครับผมเพื่อ ช่วย ไกด์ตำแหน่ง ให้กับ ของเป้าหมายให้กับจรวดของเรานะครับผม สำหรับวันนี้ก็ยังไงก็ขอบคุณมากครับเพื่อนๆทุกคนที่รับชมกันครับถ้าชอบยังไงก็ฝากกดไลค์กันด้วยนะครับผมแล้วก็ฝากติดตามช่องนี้โดยการกด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับผมถ้ามีข้อติชมอะไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้ในใต้คลิปกันได้เลยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ขอลาตัวไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับผมบ๊ายบายครับ